สวัสดีค่ะ วันนี้จะมารีวิวชุดสวยงามให้ดูนะคะ เพิ่งตัดเสร็จ เป็นผ้าถุงป้ายหน้านะคะ ป้ายข้างหน้า ป้ายซ่อน ผ้าถุงป้ายซ่อน จะมีซับในด้วยค่ะ มีซับในด้วย ซับใน จะดูไม่บางมากค่ะ เสื้อก็จะทันสมัยหน่อย ปักเลื่อมนิดหน่อย ลูกไม้มาปัก ปักเลื่อมสวยงาม สวยงามมากค่ะ แขนธรรมดา แขนกระบอกธรรมดาค่ะ แขนสอบลงธรรมดา ปักคอสไลด์กระจายลงมาสวยงามมากค่ะ ดูสวย ชุดนี้ทำอยู่2 วัน ถึงได้ขึ้นหุ่น สวยค่ะ สวย สีคลาสสิก โอเค เดี๋ยวมีชุดใหม่ขึ้นมา เดี๋ยวจะถ่ายรีวิวให้ดูใหม่นะคะ